ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาเช็คซีซีเบ้าฝากันหน่อยครับผม ก็ให้ทาจาระบีนะครับ ตรงขอบเนี่ยครับเนี่ยผมใช้จาระบีทา ขอบที่ฝาแล้วก็ใต้ใบวาล์วนี่นะครับ อันนี้ผมทาไปแล้ว ครับแล้วก็ ทำให้มันหนึบๆน้ำมันจะได้ไม่ซึมออกข้างล่างครับ เช็คดูคร่าวๆครับว่าประมาณไหนครับ เราจะได้ รู้ว่า ซีซีเบ้าฝาที่มากับฝาชุดเนี้ย เดิมๆแบบเนี้ยโดยยังไม่ต้องมีหัวลูกสูบมีอะไรวัดแค่ฝาเลยมันเท่าไหร่ ก็ทาจาระบีครับตรงนี้ที่ใต้วาล์ว แล้วก็แผ่น พลาสติกวางครับ ประมาณนี้ ผมเจาะรูไว้2รูนะครับ รูที่อะคริลิกนะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ นี่ครับ หลอดฉีดยา ก็น้ำใช้น้ำครับอันนี้ที่เป็นสีเขียวเพราะว่า ใส่หล่อเย็นไปหน่อยนึง ให้มันออกเขียวๆเป็นสีๆได้มองเห็น นี่ครับผมก็ดูดมาก่อนเลยครับ10 ซีซีครับผมเอ้ยลืมใส่หัวเทียนเดี๋ยวต้องใส่หัวเทียนด้วยนะครับ สักครู่ไปเอาหัวเทียนก่อน ก็ใส่หัวเทียนด้วยครับ ใส่หัวเทียนแล้วประมาณนี้ ขยับหลบหน่อย เดี๋ยวมาหยอดดูเลยครับตอนนี้ผมดูด มาที่10 ซีซีนะครับนี่ครับ พอดีเป๊ะเลยนะ10ถ้าเลยมาจะ12ก็หยอด10ก่อนก็ได้ ก็ฉีดลงไปเลยครับ ไล่ๆกันหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้10 ซีซีหยอดลงไปแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณนี้ครับตรงนี้ เนี่ย อีกหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวมาเพิ่มอีกสัก2 ซีซีครับผม นี่ครับ อันนี้ผม2 ซีซีนะครับ เดี๋ยวเอาสูญญากาศมาตรงนี้ นี่ครับ เอามาตรงที่เราจะหยอดเนี่ยครับ ตรงที่มันเป็นสูญญากาศ สูญอากาศครับผมเราก็ หยอดครับ หยอดลงไปเบาๆครับผม ก็หยอดไปทีละนิดทีละนิดนะครับได้ประมาณนี้ครับผม ก็รอบแรก10 ซีซีนะครับเต็มหลอดนี้ รอบ2อีก1 ซีซีครับเป็น11 ซีซีครับตอนนี้ที่เบ้าฝาเนี่ยนะครับอันนี้เราก็หยอดคร่าวๆกันก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าฝานี้มาประมาณเท่าไหร่ เราจะได้ไปใส่ประเก็นฝากี่ ประเก็นฝาหนากี่มิล 0.5 หรือ 0.3 แล้วก็ลูกสูบตกขอบเท่าไหร่อะไรไงครับ หัวลูกสูบประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้มันเหลือ1 ซีซีครับ นี่ครับที่นี้ ก็ที่หยอดไปก็เป็น 11 ซีซีนะครับที่เฉพาะแค่เบ้าฝาตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ หยอดคร่าวๆง่ายๆประมาณนี้ครับวิธีเช็คฝาที่เราซื้อมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาหยอดซีซีกันหน่อยครับ เฉพาะหัวกับ หัวลูกสูบกับ ที่มันตกขอบอยู่กับ เสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถอดเครื่องออกมานะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้ นี่ครับ ก็เราก็วัดให้พอดีเหมือนเดิมที่เราวัดตอนที่อยู่ที่รถนะครับตอนศูนย์ไตบนมันเท่าไหร่ นี่ครับก็ยัง1มิลนะครับ ทั้ง4มุมเนี่ยครับ นี่ครับ1มิล อย่างเช่นตรงนี้ก็ ทั้ง4มุมนะครับ ผมทาจระบีไว้แล้วนะครับนี่ครับนี่ครับพอดีหมดเลยครับตกขอบรวมทั้งประเก็นนะครับแล้วก็หัว คราวนี้เราจะมาหยอด ซีซี เฉพาะหัวนะครับแล้วมันมีหลุมหลบวาล์วว่ามันเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมง่ายๆครับ ทำแบบวัดแบบคร่าวๆเราจะได้รู้ครับว่าเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบวกลบคูณหารกันอีกทีครับผม เราจะได้รู้ครับว่าตัวเลขเป็นยังไงอะไรยังไงครับ ข้างในตรงแหวนร่องแหวนผมก็ทาจระบีแล้วครับน้ำมันจะไม่ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ นี่ผมก็ลูบจระบีไว้แบบนี้ นี่เราก็ดันลูกสูบให้มันขึ้นมาพอดีกับที่เราวัดครั้งแรกไว้นะครับตอนที่อยู่ในรถ ก็ประมาณ1มิลนะครับ หยอดว่ามันได้เท่าไหร่ครับผม ไปแล้วนะครับ ผมใส่ไป3 ซีซีนะครับ ผ่านไป2 ซีซีแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี่ครับ2 ซีซีกว่า 2.3 ครับประมาณนี้ ในเบ้าที่หัวลูกสูบนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปบวกลบคูณหารกันครับผม 2.3 ก็เดี๋ยวมาลองบวกลบกันครับ บวกลบคูณหารกันครับผมของเก่าที่ผมหยอดซีซี ไว้ที่ฝานะครับฝามัน11 ซีซีครับ แล้วก็ครั้งนี้ หยอดลงไปที่หัวลูกสูบได้ 2.3 ครับบวกอีก 2.3 เท่ากับ 13.3 ซีซีนะครับตอนนี้ ซีซีรวมทั้งเบ้าฝาแล้วก็ หัวลูกสูบนี่นะครับ ได้ 13.3 นะครับผม ก็ลดเราซีซี ลูก56คูณบวกลบคูณหารแล้วได้142 ซีซีนะครับ เราก็เอาบวกกับ 13.3 นี่นะฮะ 13.3 เท่ากับ แล้วก็หาร 13.3 นี่ฮะ เท่ากับ อัตราส่วนการอัดนะครับได้ 11.6 ครับผม ก็พอดีครับไม่เกิน 12 แล้วก็ 11 ต้นๆ ของเดิมของเวฟเนี่ยถ้าเป็นลูกเดิมมันแค่ 9 กว่าๆเราก็ใช้อัตราส่วนการอัดอันนี้เลยครับเป็น นี่ครับ 11.6 ก็ได้ครับ เราจะได้ไม่ต้องไปปาดไม่ต้องไปเจียไม่ต้องไปอะไรกับฝาแล้วก็ หัวลูกสูบเลยใช้แบบนี้ไปเลย ก็เดี๋ยวลองใส่แล้ววิ่งดูครับผม เดี๋ยวลองประกอบกันดูครับอัตราส่วนได้ 11.6 ครับผม